นอยากไป spaceX แต่จากคราวที่แล้วนะคะที่มี standby เขาไม่เรียกฉันไป spaceX ทำไม ฉันอยากไปบิน Hey everyone, good morning ค่ะทุกคน หลังจากที่ทำวิดีโอจัดกระเป๋าไปคลิปที่แล้ว เตรียมตัวอย่างดี แล้วก็นับวันรอที่เขาจะเรียกฉันไปบิน ปรากฏว่าฉันก็ไม่ได้โดนเรียกเธอ <sighs> ก็นั่งเหงาๆในบ้านไปเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ถือโอกาสวันขึ้นต้นเดือนใหม่สดใสแข็งแรง ตื่นมาวันนี้ก็เที่ยงแล้วค่ะ แล้วก็มาไหว้พระ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า roster เดือนมิถุนายนของแอร์อวบจะเป็นยังไงบ้าง <laughs> เราไปดูพร้อมๆกันค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเข้าเว็บของบริษัทกันนะคะ เพื่อไปเช็ค roster อืมก็หวังว่าเขาจะมี flight ให้เราบินบ้างนะ โอเค มีหนึ่ง flight ทุกคน <laughs> เย้ วันที่สิบห้านะคะ ให้ทายว่าไปไหน ไปซูริก เย้ ซึ่งซูริกก็ที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ไม่ยังไม่เคยไป เคยไปแต่เจนีวานะคะ ก็เหมือนเดิมในช่วงนี้ เนื่องจากสายการบินก็ปรับตัว แล้วก็หลายๆ station เนี่ย ไม่ได้อนุญาตให้ลูกเรือเข้าประเทศนะคะ ก็ flight ที่มีเท่าที่เข้าใจก็จะเป็น flight ซูริกนะ ก็ออกจากโดฮาเช้าตรู่นะคะ แล้วก็ถึงซูริกเนี่ยประมาณ local time บ่ายสองนะ ก็แล้วก็ทำ flight กลับเลย ซึ่งก็จะเป็น turn around นะคะ ก็ตอนไปเนี่ยก็ประมาณ หก ชั่วโมงนะ ตอนกลับก็ประมาณเท่าเดิม ทีนี้ก็เท่าที่ฟังจากเพื่อนๆมาก็จะเป็น in flight rest ก็คือจะมีการ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ให้ลูกเรือไปนอนนั่นแหละ อืม ก็ยังดีนะ มีหนึ่ง flight เป็นเครื่อง สามห้าศูนย์ แล้วที่เหลือนะคะ จากวันนี้วันที่หนึ่งถึงวันที่หกเป็นหยุดหมดเลย แล้วก็หลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์ เอ้ย ห้าวัน เป็น standby นะคะ แล้วก็มี Airport Standby หนึ่งวัน เย้ ก็เดี๋ยวนี้เวลาเห็น standby ก็รู้สึกตื่นเต้น <laughs> คือแบบเมื่อวานนั่ง นั่ง นั่งแบบ นั่งลุ้นว่าแบบโทรมาหาฉันสักทีคือนั่งดูโทรศัพท์ แล้วก็เขาก็ไม่โทรมาหาฉัน แต่ว่า anyway นะคะ เดี๋ยวอันนี้เราก็รู้แล้วว่าเรามีตารางจริงๆที่จะบินก็หวังว่า flight นี้นะคะ จะไม่ได้โดน cancel แล้วก็อาจจะโดน pull ระหว่าง standby หรือเปล่า เพราะว่า standby มีต้องห้าวันนะ ก็แอบดีใจแล้วก็ขอให้ทุกคนเริ่มต้นเดือนใหม่ด้วยความหวังนะคะ อย่างเมย์ก็เมื่อคืนนอนไปประมาณสิบชั่วโมง แล้วก็ตื่นมาไหว้พระ รู้สึกว่ามันจะเป็นสิ่งเดียวในตอนนี้ที่แบบ อืม ยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวจะมาจะบอกว่าวันนี้นะคะได้สั่ง เอ่อ ปลาดุกผัดเผ็ดมาจากคนไทยที่นี่ที่ทำ homemade food ขายนะ เดี๋ยว แค่พูดก็น้ำลายไหลแล้ว เดี๋ยวจะมารีวิวว่าแบบอร่อยไหมอะไรอย่างนี้ แล้วก็ คือเหมือนอยู่ที่ไทยอ่ะ เราก็อยากกินเลยเราก็สั่งใช่ไหม แต่ว่าที่นี่คือมันไม่ได้มีของที่เราอยากกินนะคะ ส่วนมากก็เลยต้องเป็นการทำอาหารเอา ซึ่งบางทีมันก็รู้สึกว่าแบบเหนื่อยอ่ะ แบบเบื่อฝีมือตัวเองอ่ะ ก็นานๆทีสั่งอาหารมาทานก็ดีเหมือนกันนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้เมย์แอร์อวบขอไปก่อน ถ้าเกิดว่าใครนะคะ อย่างที่คนยังไม่ได้กด subscribe Channel นี้นะคะ จะเป็น Channel ที่เกี่ยวรวมทุกอย่างเกี่ยวกับการสมัครแอร์นะคะ รวมถึงไลฟ์สไตล์ แล้วก็ในช่วงนี้ที่ เอ่อ ไม่มีบินเนาะ ก็ดูไลฟ์สไตล์ของแอร์ไปก่อนแล้วกันว่าวันๆทำอะไรนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆการติดตาม ทุกการ support นะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย Have a wonderful day everyone.